ดีครับ
มีกระแสก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวเรื่องของนักมวยหญิงชื่ออะไรนะพี่
อ่าดาเรนล่าโลเปสครับ
ล่าสุดอัปเดตหน่อยครับเป็นยังไงบ้างเคลียร์กันยังอะครับ
ตอนนี้เขาดังเขาได้มีวันแชมเปี้ยนชิพมาติดต่อเขาเขาชกไฟต์หนึ่งแล้วเขาถือว่าเขา เขาเก่งเขาก็มีชื่อเสียงแล้ว แต่ตอนเนี้ยก็มีพวกหัวขโมยครับ พวกเนี้ยพวกถือว่าแย่มากนะครับ
อ่า
แล้วก็มาเหมือนมันเสนอค่าวีซ่าให้แล้วก็เหมือนแพ็กเกจนั่นนี่ให้ห้องฟรีรับเสนอเงินเดือนให้อย่างเงี้ย
อ่า
ซึ่งมันแตกต่างกับเราคือเราอ่ะมันเหมือนทำค่ายมวยที่ใจรักแบบ คือเขามาอยู่อาศัยกับเราเนี่ย เราแค่ว่าอยากให้เขามาซ้อมแล้วก็เหมือนให้เป็นนักมวยในค่าย
แสดงว่าถ้าจะลำดับเหตุการณ์จริงๆเนี่ยนักมวยคนนี้เนี่ยพอเก่งแล้วก็โดนค่ายค่ายหนึ่งฉกไปซึ่งเราเอ่ยชื่อค่ายไม่ได้ไม่งั้นเราจะโดนฟ้องเพราะว่าตอนนี้ทุกอย่างมันยังไม่ชัดเจน
ครับ ใช่ครับ ถูกครับ
ทางข้อกฎหมาย
ครับ
แต่ว่าทางจรรยาบรรณเนี่ยผิดแน่ทางจริยธรรมนี่ผิดแน่เขามาฉกไปเพราะว่าตอนนี้ดาเนลล่าเนี่ย
ผิดแน่ๆครับครับ
ได้โอกาสไปชกในวันแชมเปี้ยนชิพเหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าแต่ว่าถ้า
เขามีชื่อเสียงในเมืองไทยอ่ะต่อยซูเปอร์แชมป์มาเขาชนะ
ถ้า
ทุกคนยกเว้นไอ้ไอ้ไอ้ดังก้องฟ้าคนเดียว
กำลังจะถามพี่เลยว่าถ้าจะเปิดปูมหน่อยดาเนลล่าที่เป็นใครมาจากไหนแล้วเมื่อก่อนมาอยู่ที่ไหนเป็นคนประเทศอะไร
เอ่อผมก็ไม่ทราบว่าเขามาจากไหน แต่ว่า
อ่า
อยู่ๆเขาก็มาสมัครมาเรียนที่ค่าย
FA Group ก่อนมานานยังครับ
ครับเขาเป็นคนอาร์เจนตินา
อือฮึ
มาเมื่อสองปีก่อน
อ๋ออยู่ที่นี่สองปีแล้วเหรออ่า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 
ครับ แล้วเขาก็บอกเขาไม่มีเงินที่จะ มาชดเชยในการฟิตซ้อมให้เรา
อ่าฮะ
มาขออยู่กับเราโดยที่ว่าขอเป็นนักมวยในค่ายเหมือนคนไทย
อ่า
ว่าเราเหมือนว่าเราไปต่อยได้ก็คือเหมือนว่ามาพึ่งบารมีเราแล้วก็ให้เราเชี่ยมสอนให้แต่สุดท้ายมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อ่า อ่าตอนที่เข้ามานี่เป็นมวยไหม ตอนเข้ามาเป็นมวยไหม
ก็อาจจะเป็นนิดหน่อยโดยที่ไม่มีความแข็งแกร่งเลย
ตอนนั้นมาจากค่ายไหนหรือมาจากอาร์เจนตินาเลยครับ
มาจากอาร์เจนตินาเลยครับ
อ๋อจริงเหรอก็พุ่งตรงมาที่นี่เลย
ถูกครับ
อ๋อแต่เขามีคู่คู่แฝดหรือเปล่า
เขาเป็นคู่แฝดมาอีกอีกคนนึงเขาก็กลับไปประเทศแล้ว
อีกคนแฝดน้องหรือแฝดพี่ก็ไม่รู้
ไม่ทราบเหมือนกันครับมันมันก็หน้าตาเหมือนกัน
แต่อีกคนอยู่ค่ายพี่ตู่ทอแสงเทียนน้อย
ครับ
เพราะผมเคยไปค่ายพี่ตู่
ใช่ครับ
แล้วก็มาค่ายพี่แล้วก็ตกใจว่าอ้าว ทำไมหน้าเหมือนกันเป็นแฝดกันนะ
ครับก็เป็นแฝดกันครับ
อ่าก็แฝดอีกคนอยู่ที่นี่แล้วก็ปลุกปั้นมาสองปีเนี่ยพี่ให้ขึ้นชกที่ไหนบ้างครับ
ครับ ก็ ทุกเวทีครับแล้วก็มีไทยไฟท์ด้วยไฟท์ล่าสุด
อือฮึ อ๋อชกไทยไฟท์ด้วยเหรอ
แล้วก็พอชนะไทยไฟท์ปุ๊บ ก็มีวันแชมเปี้ยนชิพมาติดต่อ
อ๋อเหรอ
โดยที่ติดต่อนักมวยเองด้วย วันแชมเปี้ยนชิพนี่ก็
อ่า
ผมก็ว่าถือว่าเขาไม่แฟร์สำหรับเรา อย่างน้อยๆเขาต้องมาติดต่อที่คนที่ปลุกปั้นและคนที่สร้างเขาแต่ว่าผมยอม
อ่าฮะ อ่า
ผมก็คือผม เสีย เสียโง่อะก็คือเสียความรู้สึกว่าผมไม่ได้ทำ
ในความรู้สึกอืม
contract กับเขาไว้ด้วยความที่เราเชื่อใจเขา
ทีนี้ กำลังจะถามพี่พอดีเลย เขาไม่ได้เซ็นสัญญากับเราไว้ใช่ไหมดานิเอล่าเนี่ย
ไม่ไม่ได้เซ็นครับ
อ๋อ
แต่ว่าผมก็คิดว่าผมก็สัญญาใจกับเขาแล้วผมก็สร้างสรรค์เขาแล้วผมไม่เคยจะหนีแล้วผมซ้อมให้เขาทุกวันและดูแลเรื่อง
แสดงว่าที่ไม่เซ็นเนี่ยเพราะไว้ใจด้วย
ไว้ใจมาก แต่เบื้องต้นเขาก็เป็นผู้หญิงที่แบบ มีมารยาทมีอะไรสิ่งนั้นนะนิสัยดีนะครับ
อืม
แต่ในเมื่อเขาที่ว่ามีเขาเสนอโปรเจกต์ดีๆกว่าเขาก็มีทางเลือกเพราะว่าเขาเราไม่มี
อืม
contact กับเขา
สุดท้ายเราผู้ปลุกปั้นเข้ามา
ครับ
<chuckles> ก็กลับกลายเป็นมีมือที่สาม <chuckles>
มันมัน ครับพี่คิดว่ามันมันยุติธรรมสำหรับผมไหมว่าผมทำมวย
อะฮะๆๆ
ทำมวยด้วยใจรักและจะสร้างสรรค์
ตอนนี้มันมีเออ
จู่ๆ มีหัวขโมยผมผมพูดกล้าพูดได้เลยว่าเป็นหัวขโมย
เออ
ผมไม่ยอมเรื่องเนี้ยผมไม่ยอม
มาฉกมวยเราไป
ครับ
ก็เอ่อ ตามกฎหมายมวยแล้วมันมันมันคุ้มครองอะไรตรงนี้ไหมพี่
อืมผมไปถามกับการกีฬาแล้วครับแต่ว่าคือการกีฬาเนี่ย เขาไม่มี contact อ่าคนไทยหัวหน้าค่ายมวยไทยกับ อ่าชาวต่างชาติ
อะฮะ
ไม่มีไม่มีกฎหมายเรื่องคุ้มครองเรื่องนี้
เอ่อหัวหน้าค่ายมวยที่เป็นคนไทยกับเอ่อกับ นักกีฬาชาวต่างชาติ
ครับ
กฎหมายมวยไม่ได้คุ้มครอง
ไม่มีไม่มีครับ
ถ้าไทยกับไทยคุ้มครอง
ครับ
ตรงนี้ถือเป็นรูโหว่เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับเป็นช่องว่างของชาวต่างชาติที่มาซ้อมกับเราเราจะ
เพราะนัก เพราะนักนักนักมวยต่างชาติก็
มันถ้าถ้าทางเนี้ยเราจะเสียเปรียบเขามากเพราะฉะนั้นผมก็เตือนทุกๆค่ายดูว่าการที่ที่จะทำอะไรหรือว่าเอานักมวยต่างชาติมาปลุกปั้นเนี่ย
อืมๆๆ
ควรจะทำสัญญา
เออ
ควรจะทำเป็นกฎหมายแบบเป็นเป็นสัญญาแบบในในลายลักษณ์อักษรไว้อะครับว่าเขาควรจะต้องปฏิบัติยังไงแล้วเป็นยังไง
แสดงว่าเที่ยวนี้ก็เป็นอุทาหรณ์กับพี่เหมือนกัน
เป็นอุทาหรณ์ของผมที่ว่าผมเนี่ยเผลอเลอ
พี่อยากบอกอะไรกับมือที่สามไหมครับรวมไปถึงนักมวยที่ชื่อดาเนลล่าด้วย
ครับ อืมผมว่าเขาไม่มีความยุติธรรมสำหรับผมว่าผู้หนึ่งอะเขาลองคิดดูว่าเขาอะทำ ไม่ผิดกฎหมายหรอกครับเพราะว่ามันไม่มีกฎหมายคุ้มครอง
อือฮึ
แต่เขาต้องนึกถึงความเป็นความ
แต่ผิดจรรยาบรรณ
ผิดจรรยาบรรณของการการขโมยมวยอะครับ
อะฮะ อา
ไอ้คนนึงอะผมสร้างมาสองปีแล้วจู่ๆคุณมาขโมยมวยผมเนี่ยโดยที่ว่ามวยผมไม่ต้องไปสร้างสรรค์อะไรเลยล่ะคือไม่ต้องไปสอนไปอะไรเลยเขาเก่งอยู่ในตัวอยู่แล้ว
มันคล้ายๆกับว่า เรามีลูกบุญธรรมหนึ่งคนแล้วพอวันหนึ่งเราเลี้ยงจนโด่งดังเป็นซุปเปอร์สตาร์เป็นดาราศิลปินแล้วก็มีคนเอาไปจากเราเอาไปหาผลประโยชน์
ใช่ ครับ ครับ ใช่ ครับแล้วพี่เอกว่าผมอะช้ำขนาดไหน
อา
ถ้าคนที่เขาได้รู้ก็ลองเอาไปนึกดู ทุกวันเนี้ยผมนอนไม่หลับนะครับ
อืมเครียด
คือคือมันมีความรู้สึกว่าอืมเขาทำกับเราขนาดนี้เหรอทั้งที่ว่าเราในปลุกปั้นมาสองปีอย่างน้อยๆเขาก็ต้องมาคุยกับเรา
ๆอือฮึ เอ่อเรื่องนี้เอาไงต่อครับทางกฎหมายจะดำเนินการกันต่อยังไงต่อไปครับ
ผม ก็ ฟ้องฟ้องของอย่างอย่างคนที่ฉกมวยผมไปไม่ได้ผมก็รู้แต่ว่าผมก็ไม่เอ่ยเพราะผมก็กลัวผมจะโดนฟ้องกลับ
อา
แล้วก็ผมก็จะฟ้องดานิเอล่าตามกฎหมายที่ว่า สัญญา เพราะผมคุยกับทนายไว้เรียบร้อยแล้วเรื่องนี้ผมไม่ยอม
ไม่มีสัญญาไม่ใช่เหรอ
มาเขาเรียกสัญญาสัญญาเป็นคำพูดนะครับ
อ๋ออ๋อตรงนี้มีข้อกฎหมายเหมือนกัน
ครับ มีข้อกฎหมายเหมือนกันผมปรึกษาแล้วครับว่าเขาผิดสัญญาคำพูด
เพราะพี่ทนายที่อยู่ข้างๆค่ายนี่แหละ <chuckles>
ครับ แล้วก็แล้วก็เหมือนเขาก็เหมือนทำเขาไม่ทำตามคำพูด
อา อะฮะ
ที่เขาไว้ทำไว้
ก็ให้เป็นกรณีตัวอย่างแล้วกันเพราะว่าไม่อยากให้ใครเจ็บเหมือนเรา
ครับ ครับถูกครับ